Prepare for impact in 5, 4, 3, 2.
สวัสดีครับ รีวิว JurassicWorld Chaos Theory ซีซั่น4นะครับ เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้ว โห อย่างที่ผมบอกไปในคลิป reaction ตัวอย่างเลยนะว่าไม่อยากให้จบเลย พอรู้ว่านี่เป็นซีซั่นสุดท้ายคือแบบว่าผมดูซีรีส์นี้มาตั้งแต่ Camp Cretaceous ตอนที่เด็กกลุ่มนี้ยังเด็กกันอยู่เป็นไทม์ไลน์ของ Jurassic World ภาคแรกนะ ปี 2015 ซีซั่นแรกฉาย 2020 แล้วมาถึงนี่นับภาคนี้ด้วยก็เป็น 5 ปีเต็มนะครับที่ผม อยู่กับซีรีส์นี้มานะแล้วมันก็ห่างกันแบบครึ่งปีด้วย ครึ่งปีก็มีซีซั่นต่อไปซีซั่นต่อไปเนี่ยอย่าง Camp Cretaceous มีตั้ง5ซีซั่นซีซั่นนี้มีแค่4เองผมก็นึกว่าอย่างมากก็จะมี5นะแต่ว่าสุดท้ายไม่สมดุลกันนะครับภาค Chaos Theory มี4ซีซั่นแล้วก็อย่างที่บอกไปอ่ะคือไม่อยากให้จบหรอกจริงอยากให้มีเรื่อยๆเลยแต่ว่าอย่างน้อยถ้าจะจบก็อยากให้จบที่ซีซั่น5แต่ว่าเขาก็เลือกจบที่ซีซั่นนี้เลยซึ่งไม่เป็นไรเพราะว่าบททุกอย่างมันก็ลงตัวและไทม์ไลน์ทุกอย่างมันก็มาลงล็อกกับหนังภาคจบแต่ภาคของ Jurassic World พอดีนะมันจบในไทม์ไลน์ Dominion พอดีใช่ไหมล่ะแน่นอนว่าซีซั่นสุดท้ายแล้วจะเต็มแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็มี spoil ยับแน่นอนสิ่งที่อยากจะพูดมาบ่น ในคลิปนี้ เริ่มแรกเลยขอบอกว่าประเด็นเรื่อง Giganotosaurus ที่ทุกคนรอคอยกัน ผมเชื่อว่าพอซีรีส์นี้มาเนี่ยภาค Chaos Theory มันไทม์ไลน์อยู่ในปี 2022 ก็คือตรงกับภาค Dominion นะทุกคนรู้อยู่แล้วทุกคนคาดหวังให้กิก้าออกมา Giganotosaurus เนี่ยออกมาแก้บทจากภาค Dominion ที่มันบทห่วยมากไม่มีความน่าสะพรึงเลยทั้งที่เป็นพูดง่ายๆคือเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องอะเนาะจนสุดท้ายก็มาจนได้ในซีซั่นจบเลยนะครับมาแก้บทตัวเองซึ่งในจุดนี้ถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็สานฝันสานสิ่งที่แฟนคลับของแฟน Jurassic World ต้องการมากๆก็คือเอาบทของกีก้าเนี่ยมาแก้ได้ดีมากพูดง่ายๆบทดีกว่าในหนังเยอะแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบ ออกมาเต็มๆเป็นตัว ไล่ล่าขนาดนั้นแต่ว่าเห็นถึงความดุร้ายให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของมันได้ดีกว่าในภาค Dominion ที่ทำมา Dominion แบบแม่งเอามาชิบหายฉากเปิดตัวก็ไม่อลังการและฉากเปิดตัวก็แบบ จืดชืดมากคือเอามานอนเฉยๆจำได้ไหมในภาค Dominion อ่ะดูอย่างไดโนเสาร์ตัวที่เป็นบอส ใหญ่ของภาคก่อนๆนี่คือจะออกมาแบบอลังการฉากเปิดตัวคือสุดมากๆแต่ละตัวจะมีความน่าสะพรึงกลัวอ่ะมาอันนี้ก็ทำได้ดีมากแค่เห็นจากตอน2ตอนแรกก็คือรู้แล้วอะว่าแบบอย่างน้อยก็ดีกว่าภาค Dominion และแน่นอนอีกตัวหนึ่งก็คือ Therizinosaurus ซึ่งตัวนี้ก็จะออกมาตอนท้ายๆแล้วเนาะกลางๆเรื่องแล้วตอนที่ไฟไหม้ป่าแล้วไอ้ตัวนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันไหนๆก็พูดถึงไดโนเสาร์แล้วขอพูดถึงป้าด้วยแล้วกันป้าเล็กซี่ ก็คือ T-Rex นั่นแหละตัวหลักที่ออกมาจาก Jurassic Park ภาคแรกเลยตอนแรกอะในฉากที่ T-Rex เพิ่งย้ายมา Biosyn ใหม่ๆมีใครสงสัยเหมือนผมไหมว่าอันนี้มันใช่ป้าไหม เพราะว่าตัวมันดูเขียวๆยังไงไม่รู้แล้วก็ไม่มีรอยแผลเป็นคือป้าเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เป็นรอยแผลเป็นมากอันนี้ทุกคนจำได้แต่นั่นแหละงงมากว่าตัวนี้มันใช่ไหมทำไมถึงไม่มีรอยแผลเป็นก็นึกว่าเป็นบัคโดหรือเปล่าในภาค The Lost World Jurassic Park ภาค2อะนะที่เป็นพ่อแม่ลูกแต่ไม่เป็นไรช่างมันเพราะว่ายังไงตามไทม์ไลน์ในภาค Dominion เนี่ยในฉากต่อสู้สุดท้ายที่สู้กัน3ตัวกับเทเรโซซอรัสที่ผลักมันไปเสียบกับเล็บของ ทีเรโซซอรัสอะอันนั้นคือเรารู้อยู่แล้วว่าไงก็เป็นป้าแต่ว่าฉากนั้นเราไม่ได้เห็นนะในเรื่องนี้มันจะทำมาหลังจากจบศึกไปแล้วแล้วพวกเด็กๆเพิ่งมาที่หลังอ่ะพูดถึงบัคโดก็พูดเลยแล้วกันตอนท้ายบัคโดก็ออกมานะน่าจะใช่แหละเพราะว่าเราเห็นอยู่มีทีเล็กหลายตัวมันอาจจะมืดเราแยกอาจจะแยกไม่ออกหรอกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแต่ว่าที่แน่มีทั้งป้าทั้ง บัคทั้งโดแน่นอนแล้วลูกมันไปไหนวะพอพูดถึงแล้วอะผมอยากรู้มากเลยเพราะว่า ในภาคโดมิเนียนเอาจริงสงสัยแต่ตอนนั้นแหละเพราะว่าตอนจบโดมิเนียนเราจะเห็นป้าไปเจอทีเร็กอีก2ตัวใช่ไหมซึ่งอันนี้ทุกคนก็ว่าเป็นบัคกับโดอะแต่ว่าตัวลูกมันไปไหนอะผมอยากรู้มากเลยอะหรือว่าโตแล้วก็ต้องแบบแยกจากพ่อแม่อย่างนี้เหรอแต่ก็มีคนสงสัยว่าลูกมันอาจจะเป็นไอตัวที่โดนสไปโนฆ่าตายในภาค3ก็ได้นะใน Jurassic Park 3อะแต่ว่า มันมียืนยันออกมาแล้วไม่ใช่เนาะตัวนั้นเป็นทีเร็กตัวอื่นเลยอีกตัวนึงแต่ช่างมันประเด็นนั้นเอามาเข้าเรื่องซีรีส์นี้ขออีกเรื่องนึงขออวยก่อนเลยคือยัสสวยมากยัสมิน่ายังไงก็ยังคงสวยอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมตลอดทุกซีซั่นทุกวินาที <laughs> โดยเฉพาะตอนจบที่ปล่อยผมอะโอ้โหแบบ โคตรสวยเลยแบบว่าใจละลายเลยผมชอบยัสมากๆเลยอะเอาไปที่รีวิวสรุปคร่าวๆภาพรวมของซีซั่นนี้เลยก็คือผมคิดว่าอยากให้มันสุดกว่านี้เพราะว่ามันเป็นซีซั่นสุดท้ายแต่ถ้าถามว่ามันไม่ได้อยู่ในฐานะซีซั่นสุดท้ายเนี่ยผมว่าโอเคเลยแต่ว่าด้วยความที่ความรู้สึกของเราอ่ะมันเป็นซีซั่นสุดท้ายผมเลยอยากให้ มันสุดกว่านี้ผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยจัดเต็มเท่าไหร่ นะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือเราผูกพันกับซีรีส์นี้มากเราผูกพันกับตัวละครผูกพันกับพวกเด็กๆพวกเนี้ย แล้วถามว่าจบสวยไหมมันก็จบสวยแล้วแหละนะแต่ว่าผมก็อยากให้ระหว่างดำเนินเรื่องมันมีอะไรที่อลังการกว่านี้แต่ก็อย่างว่าเนาะจะอลังการสักขนาดไหนมันก็ สเกลเรื่องมันก็อยู่แค่นี้เนาะเพราะงั้นรวมๆก็ถือว่าดีแหละแต่ว่าไอ้ส่วนนี้พูดในมุมของผมเฉยๆมันจะเป็นความคาดหวังของผมมากเกินไปแล้วก็ด้วยความที่เรายึดติดมากเกินไปอะเนาะอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนั้นก็ได้แต่ถ้าพูดให้เป็นกลางภาพรวมๆของเนื้อเรื่องก็ยังคงรักษามาตรฐานของมันได้ดีคือขนาดมันเป็นการ์ตูนเป็นแอนิเมชันแล้วแถม rate ก็ไม่ได้ แบบ rate เยอะด้วยเป็น rate แบบเด็กด้วยซ้ำอะการ์ตูนเด็กอะพูดง่ายๆอะแต่ว่าการดำเนินเรื่องจังหวะของเรื่อง การไล่ล่าอย่างเงี้ยมันยังดูลุ้นกว่าหนังโดมิเนียนอีกอะแล้วแบบคือไม่ใช่แค่ฉากไดโนเสาร์นะแต่ผมว่าฉากที่รถไปแขวนอยู่บนต้นไม้อะแล้วทุกคนต้องพยายามลงมาไม่ให้รถมันร่วงด้วยอะแล้วมันก็รู้สึกลุ้นตามรู้สึกหวาดเสียวแทนนิดนึงนะคือโอเคเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ร่วงหรอกแต่ว่าเข้าใจปะในความรู้แก่ใจของเราแต่ว่าหนังมันทำดีอะมันทำดีเราก็รู้สึกสนุกรู้สึก enjoy อินไปกับฉากตรงนั้นได้และที่สำคัญคือแบบเคนจิแม่งเทพชิบหายเลยอะคือตอนนั้นอันนั้นเราได้ดูฉากโชว์ skill ของเคนจิมากเลยอะแล้วถ้าลองนึกย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเด็ก ในตอนภาคของ Camp Cretaceous เงี้ยคือเคนจิแม่งแบบคนละคนเลยฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่ผมประทับใจมากมันอาจจะเป็นฉากที่แบบส่วนหนึ่งอะเนาะไม่ได้สำคัญอะไรกับหนังมากเป็นฉากหนึ่งเล็กๆน้อยๆที่ใส่เข้ามาเพื่อความบันเทิงเพื่อความเรียกว่าไงเร้าใจแต่ว่าผมคิดว่าเป็นฉากที่ผมชอบนะและหลายคนก็อาจจะชอบก็ได้แม้ว่าจะไม่เกี่ยวไดโนเสาร์ก็ตามในฉากนี้แต่มันทำดีแล้วก็ทำให้เรานึกถึง Jurassic Park ภาคแรกคือใครแฟนจูราสสิกอะมันจะมี Easter egg เยอะมากแล้วก็จะมีหลายจังหวะมีหลายฉากที่ทำให้เรานึกถึงหนังจริงๆก็เป็นอย่างนั้นมาทุกซีซั่นเลยนะผมถึงบอกว่าแบบซีรีส์นี้มันดีมากจริงๆคือใครเป็นแฟนจูราสสิกต้องแบบไม่พลาดของซีรีส์นี้นะก็นั่นแหละนะฉากรถอันนี้เป็นฉากที่เคนจิแม่งโคตรเท่เลยอะแล้วก็เก่งมากๆก็พูดถึงตัวละครแล้วเราก็มาไล่เรียงตัวเลยดีกว่าไหนๆก็ซีซั่นสุดท้ายแล้วอันคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมได้พูด ถึงซีรีส์นี้แล้วก็ได้นะในช่องของเราก็จัดเต็มเลยแล้วกันอย่างที่บอกไป พูดเคนจิก็ไปดาเลียสเลยแล้วกันนะดาเลียสก็ยังคงเป็นตัวละครที่ ยังไงเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยความเป็นพระเอกด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบคือผมชอบดาเลียสมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะยังไงดาเลียสก็เป็นพระเอกอะเนาะและแถมตอนโตมันก็เท่ด้วยอะ แต่ดาเลียสก็ยังเป็นดาเลียสเหมือนเดิมเพราะงั้นก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากแต่รวมๆก็อย่างที่บอกว่ายังชอบอยู่เหมือนเดิม ส่วนบุ๊กลินก็เปรียบเหมือนเป็นนางเอกแล้วเนาะ คือบทบุ๊กลินยังไงก็จะมีความโดดเด่นอยู่แล้วถึงแม้ว่าทรงผมในภาคนี้อาจจะไม่ได้เร้าใจเราเหมือนตอนเด็กเนาะคือตอนเด็กนี่ ชอบบุ๊กลินมากเลยอะแบบหัวชมพูตอนนี้ยังผมยาวอยู่นะพอมาในภาคนี้จริงๆตอนซีซั่นแรกที่ เล่าย้อนอดีตที่ผมถึงแม้ว่าจะสั้นลงมาแล้วแต่ว่ายังเป็นผมแบบยังมีผมยาวอยู่อะไม่ใช่แบบว่าเป็น skinhead แบบตอนนี้นะอันนั้นก็ยังสวยนะแบบเราใจมากแต่ว่าพอตัดผมสั้นแล้วมันก็อาจจะไม่ได้แบบเร้าใจเราเท่าไหร่เนาะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็เลยถึงได้ชอบยาร์แทนในภาคนี้นะภาค Chaos Theory ตอนโตยาร์ก็คือยังเป็นยาร์เหมือนเดิมตัวละครที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นดาเลียสยาร์แซมมี่นี่แหละนะแต่ว่าเบนกับเคนจิกับบุ๊กลินนี่ผมว่าก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะหมายถึงเรื่องนิสัยตัวละครนะ character ซึ่งยาร์อ่ะมันคือไม่ได้ผมไม่ได้ชอบแค่หน้าตานะแต่ว่าบุคลิกนิสัยคือผมชอบยาร์ดมากเลยผมชอบยาร์ดมาตั้งแต่แรกแล้วอะแบบมันก็มีหลายคนบอกว่ายาร์ดมีความ real ที่สุดแล้วอะมีความเป็นผู้เป็นคนที่สุดแล้วแล้วก็เป็นตัวละครที่ออกแบบมา ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดแล้วก็บุคลิกต่างๆคือ character มันดีมากอะคือยาร์ดจริงๆแบบดีมากอยู่แล้วมาตั้งแต่แรกอันนี้ผมเห็นแบบแฟนๆคลับหลายคนก็ชมตัวละครยาร์ดนะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องในความปกติ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่ายาร์ดเป็นคนที่ปกติที่สุดแล้ว <laughs> เสมอต้นเสมอปลายมาตลอดตั้งแต่แรกแล้วเนาะก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกคนนี้ผมอวยอยู่แล้วนะอวยไปแล้วรอบนึงตอนต้นคลิปด้วยชอบมากๆอยู่แล้วแล้วก็แบบ ตัวมานี่ยิ่งสวยมากๆเลยอะตอนท้ายนี่แบบโอ้โหปล่อยผมแล้วก็ แบบชอบมากแล้วก็เบนก็โอเคแต่เบนก็ไม่ได้มีอะไรพูดถึงมากเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีก็ตอนท้ายเนี่ยแหละ คือเบนเกือบตายเนาะจริงๆ มีใครเชื่อว่าเบนตายจริงไหมผมไม่คิดว่าจะตายหรอกเพราะว่า rate ของการ์ตูนมันเรตติ้งมันแค่10บวกเองอะเนาะแล้วก็แบบการ์ตูนทรงเนี้ยมันไม่ใช่แบบอนิเมะญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างงี้ที่แบบว่าตัวละครจะตายอะไรอย่างนั้นมันผมคิดว่าการ์ตูนเด็กอะมันไม่น่าจะฆ่าตัวละครเด่นได้ แต่ว่าไปๆมาๆพอบทเริ่มปูไปเรื่อยๆตอนท้ายอะไรอย่างงี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยกูเริ่มจะเชื่อแล้วนะว่า เบนนี่มันจะตายจริงไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้นะแล้วยิ่งแบบตอนท้ายๆที่มันแบบเริ่มเห็นดาวเริ่มเห็นแสงอะไรอย่างงี้ผมนี่แบบเฮ้ยหรือว่าตายจริงวะผมก็เริ่มคิดแล้วผมก็เริ่มเชื่อว่าเฮ้ยมีโอกาสแบบนี้โอกาสแล้วเอาจริงๆถ้าถามใจผมผมอยากให้ตายไม่ใช่ว่ากูเกลียดเบนอะไรนะแต่เข้าใจป่ะบทหนังมันจะได้ดีมากอะแล้วมันอาจจะจบไม่ happy แต่อย่างที่บอกไปอะว่าการ์ตูนแบบนี้มันไม่จบแบบนั้นผมก็เลยมีข้อเนี้ยติดอยู่ในใจแค่ข้อเดียวจริงๆ แต่ไม่งั้นผมจะเชื่อสนิทใจเลยว่าเป็นมันตายห่าแน่ แต่โอเคมันไม่ตายจริงๆด้วยแล้วก่อนที่มันจะตายแล้วผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าแบบว่า ถ้าตายก็อาจจะดีนะมันจะซึ้งดีอะไรอย่างนี้ แต่ก็ถามว่าต่อให้ไม่ตายแต่ว่าในฉากที่มันบิ้วบรรยากาศทุกอย่างอะเอาจริงผมก็เกือบอินตามนะผมก็อยากจะร้องไห้ตามแล้วอะจริงก็เกือบอะแต่แค่เกือบอะแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้มีน้ำตาออกมาขนาดนั้นอาจจะแบบว่าซึมๆนิดนึงแล้วก็ไม่ถึงกับคอเบ้าแบบ ขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าให้เบนตายอะ ให้เบนตายไปเลยจริงๆผมว่าผมอาจจะร้องนะเพราะว่า เราก็รู้จักเบนมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะอย่างที่ผมบอกเลยถ้าเราติดตามซีรีส์นี้มาเราชอบ มันมามากๆอะเราก็รักผูกพันตัวละครไปด้วยเนาะแล้วเราก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเด็กๆพวกนี้ไปแล้วอะแล้วการที่เบนตายแล้วลองนึกดูว่าแบบถ้าทุกคนร้องไห้ให้เบนอะแล้ว มันจะให้อารมณ์ดีมากๆแล้วมันอาจจะยกระดับภาพรวมของซีซั่นนี้ไปได้เลยนะแต่ก็ตามนั้นไม่เป็นไรมันไม่ตายก็ดีแล้วจบแบบ happy ดีแต่ก็มันจะเป็นแบบสูตรสำเร็จไปหน่อยธรรมดาไปหน่อยแต่ก็ยังว่าการ์ตูนเด็กเอาอะไรมากแล้วก็พูดถึงเบนแล้วเบนต่อจากยาร์ดเนาะเราก็พูดถึง moment เบนยาร์ดด้วยแล้วกันเบนกับยาร์ดนี่ดูทุกครั้งก็ยังมีความสุขนะคือเบนกับยาร์ดอะถ้าใครตามมันตั้งแต่แรกแบบ จะรู้แล้วเบนกับยาร์ดแบบสนิทกันมากแล้วเบนกับยาร์ดคือเป็นมันมี moment หลาย moment อะที่เบนกับยาร์ดที่จริงมันน่าจิ้นอะตั้งแต่แรกแล้วแหละแล้วมาถ้าย้อนกลับไปแคมป์คีเรเชสซีซั่นแรกเลยตอนแรก2คนนี้ไม่ถูกกันใช่ไหมคือเบนมันยังง้องแง้งอะเบนมันยังง้องแง้งอยู่ตอนแรกใช่ไหมก่อนที่มันจะไปติดป่าแล้ว ยาร์ดก็แบบเป็นคนขี้รำคาญเป็นคนอะไรเงี้ยตอนแรกยาร์ดจะบ่นเบนตลอดอย่างเงี้ยและที่สำคัญเลยตรงไหนรู้ไหมคือจุดที่มันจับจิ้นอะคือ มันอาจจะอยู่ในเรือคายักตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วที่ทุกคนพายด้วยกันน่ะคืออ๋อไม่ใช่ดิ บุ๊กลินกับดาเลียสไม่ได้นั่งลำเดียวกันเนาะแต่ตอนแรกเป็นบุ๊กลินกับเคนจินั่งลำเดียวกันแล้วก็แซมมี่กับดาเลียสที่นั่งลำเดียวกันแต่เบนกับยาร์ดอะนั่งลำเดียวกันตอนนั้นแล้วมันเข้ากันตั้งแต่แรกแล้วอะผมก็แอบจิ้น2คนนี้มาตั้งแต่แรกแต่ว่าพอสุดท้ายซีซั่น4ซีซั่น5อย่างงี้กลายเป็นว่าเบนกลายเป็นว่ายาสกับแซมมี่ก็คู่กันเนาะส่วนเบนก็เป็นแค่เพื่อนที่แบบที่ก็แบบดีมากๆสำหรับยาร์ดแถมใน moment ที่แซมมี่กับยาร์ดเริ่มชอบกันครั้งแรกอะ เบนก็มีส่วนรู้เห็นเหตุการณ์ในเรื่องนี้ด้วยนะตามที่ยาร์ดได้พูดในบทภาคนี้เลย ส่วนคู่บุ๊กลินเคนจิเนี่ยจริงๆหลายคนก็น่าจะจิ้นบุ๊กลินกับดาเลียสมากกว่าตั้งแต่แรกแล้วจริงเคมีมันเข้ากันตั้งแต่แรกแล้วอะซีซั่นแรกแล้วแต่สุดท้ายก็มา ซีซั่น4เหมือนกันเลยก็มาชอบกลายเป็นว่า2คนนี้มาชอบกันสังงั้นคือมันหักเรือมันผิดคู่จากที่ หลายคนมองเอาไว้อะว่าความเข้ากันนึกว่าแบบว่าเบนอาจจะชอบกับยาร์ดดาเลียสอาจจะชอบบุ๊กลินอย่างนี้แต่กลายเป็นว่าอ้าวยาร์ดชอบแซมมี่ เคนจิชอบกับบุ๊กลินเฉยเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าไอ้ดาเลียสบุ๊กลินเนี่ยสุดท้ายเขาก็ยังมา แอบมาสานต่อเรือดาเลียสบุ๊กลินนะในซีซั่น4 ซีซั่น1ของภาคนี้แหละภาค Chaos Theory แล้วอย่างที่เราได้รู้แล้วว่าดาเลียสชอบบุ๊กลินเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยทีเนี้ย แฟนๆดาเลียสบุ๊กลินอาจจะมีความหวังขึ้นมาเลยนะพอบุ๊กลินเลิกกับเคนจิแล้วแล้วดาเลียสมันก็ดันชอบบุ๊กลินอีกอย่างเงี้ยก็รอดูอยู่แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ยังไงนะสุดท้ายก็ไม่ได้กลับไปคบกับเคนจิด้วยแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนอะว่าสุดท้ายชอบกับดาเลียสเป็นแฟนกันไหมมันแค่แบบว่าคุยเคลียร์ใจกันกับทุกคนนะคือแม้ทั้งบุ๊กลินกับเคนจิก็เคลียร์ใจกันแล้วอะไรอย่างงี้แล้วอาจจะทุกคนอาจจะแค่เป็นเพื่อนกันปกติแล้วก็ได้นะแม้แต่แซมมี่กับยาร์ดเนี่ยมันก็มีเลิกกันไประหว่างซีซั่น3ใช่ไหมซีซั่นที่แล้วเองอะแล้วซีซั่นนี้มาก็ดีกันแต่แค่ดีกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกว่ากลับมารักกันไหมอย่างงี้มันก็ไม่ได้แบบบอกเรา 100% เนาะแต่ก็ สองคนนี้อาจจะมีสิทธิ์ที่จะกลับมารักกันแต่มันก็ไม่ได้บอกเรานะแม้กระทั่งตอนจบหรือทุกคนอาจจะเป็นเพื่อนกันหมดเลยไม่มีใครเป็นแฟนกันแล้วจริงๆก็ได้นะอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าสองคนนี้เป็นไปได้อยู่นะยาร์ดกับแซมมี่แต่ว่าบูลินเคนจิเนี่ยไม่แน่นอนคือเลิกแล้วเลิกเลยแต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันได้แบบปกติเลยแล้วก็แม้แต่ว่าบุ๊กลินไปคบดาเลียสแทนไหมอันนี้เรา มันก็ไม่บอกเราเช่นกันแต่ดูแล้วก็น่าจะไม่ใช่นะก็เหมือนกับ ก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละโอเคพูดซะยาวเลยตรงนี้ผมลืมพูดอีกตัวละครหนึ่งก็คือแซมมี่แต่แซมมี่ก็ไม่มีอะไรพูดถึงมากเนาะจริงๆก็ พูดถึงแซมมี่รวมๆไปบ้างแล้วกับในประเด็น ของเรื่องคู่ๆเนี้ยแซมมี่ก็ยังเป็นตัวละครแซมมี่เหมือนเดิมไม่มีอะไรพูดมากของจริงตัวนี้ <laughs> แล้วก็ก่อนให้คะแนนเอาเรื่องสุดท้ายก่อนเลยแล้วกันเรื่องสุดท้ายก็เกี่ยวกับไดโนเสาร์อีกรอบนึงภาคนี้ก็จะมีแอโทเซปเตอร์อยู่ แต่ว่าจะไม่ใช่พวก Red Ghost Panthera Tiger แล้วไอ้ Ghost ตายเนาะซีซั่นที่แล้ว Red Panthera Tiger ก็ไม่ได้ออกแล้วแต่ว่าเป็นกลุ่มใหม่แทนที่ยังเพิ่งฝึกฝนอยู่ยังเป็นเด็กอยู่ในห้องทดลองอยู่เลยแต่ว่าแม่งฉลาดมากไอ้ตัวสีเหลืองอะตัวสีเหลืองเราได้เห็นความฉลาดเราได้เห็นมันโชว์แบบมันให้นึกย้อนกลับไป Jurassic Park ภาคแรกเลยอะที่ เขาบิวความน่ากลัวความสยองขวัญของ raptor อะแล้วอีกความฉลาดเนี่ยมันน่ากลัวมากนะก็นั่นแหละอย่างที่บอกเลยว่าภาพรวมมันเลยออกมาดีมากเพราะบททุกอย่างมันดีแล้วก็ทำให้เราชวนคิดถึงหนัง หลายๆฉากเลยของหนังหลายๆภาคแล้วก็มีพูดถึงหน่อยแล้วกันบัมปี้อ่ะบัมปี้แองกิโลซอรัสของเบนอย่างที่ทุกคนรู้นะมีลูกแล้วก็ชื่อว่าสมูทตี้ใช่ไหมตัวลูก ซึ่งภาคนี้ก็ได้เจอพ่อแล้วนะมีพ่อออกมาด้วยพ่อมาอยู่ไบโอซินเหมือนกันตอนนั้นตัวพ่อมันมาช่วยปกป้องอยู่ส่วนป้าเล็กก็ไม่ได้มีบทอะไรมากแล้วน่าเสียดายแต่ก็อย่างว่าเนาะมันก็แบบ ตัดจบไปให้เป็นยุคใหม่ได้แหละแต่ว่า ป้าเล็กก็เป็นตัวละคร iconic ของจักรวาลนี้มาตัวนึงเลยอ่ะมันก็ น่าเสียดายที่เราได้เห็นแค่แบบผ่านๆแต่ก็ยังเห็นนะ แต่ว่าบูเนี่ยบูผมเคยทำคลิป วิเคราะห์เอาไว้ว่าบูอาจจะได้เราอาจจะได้เห็นบูอีกก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีบูออกมาแล้วนะ บูก็เป็นตัวละครที่ดังเลยอ่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เห็นบูแล้วไม่ได้เห็นบูอีกแล้วที่ผมเคยทำคลิปไว้ด้วยว่า บูจะได้มา ปะทะกับเลดไหมอะไรอย่างนี้นะ เพราะมันแบบเห็นไหมชื่อสีแดงกับสีฟ้ามันพอดีกันอ่ะเราก็นึกว่าแบบอาจจะได้มาเจอกันสักหน่อยนะ Atrociraptor กับ Velociraptor อาจจะสุดท้ายมันซีซั่นจุดจบแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีแล้วเราก็ไม่ได้เห็น moment นั้นแม้กระทั่งตัวบูเองก็ไม่ได้ออกมาเลยด้วยซ้ำพวกเลดเองก็ไม่ได้โผล่มาอีกแล้วด้วยซ้ำก็โอเคนั่นคือทั้งหมดที่อยากจะพูดถึง ภาคนี้ก็ไปให้คะแนนเลยแล้วกันนะก็จะเป็นอะไรไปได้ก็นอกจาก10เต็ม10ซีซั่นสุดท้ายแล้วยังไงก็ให้10เต็ม10อยู่แล้วนะภาพรวมของซีรีส์นี้ทั้งหมดย้อนไปตั้งแต่ภาค Camp Cretaceous เลยทั้งหมดนี้ ชอบมากอยู่แล้วยังไงก็ให้ล้านเต็ม10 <laughs> อยากให้มีอีกนะครับอยากให้มีอีกมากๆถ้าถามว่าความเป็นไปได้เป็นไปได้ไหมแม้ว่าไทม์ไลน์มันจะจบลงพอดีกับหนังแล้วก็จริงแต่ว่าอย่าลืมว่าหนังเราก็มีไตรภาคใหม่ Jurassic World Rebirth ที่เพิ่งมีไปเมื่อกลางปีเนี่ยกรกฎาคม ถึงแม้ว่าไทม์ไลน์ก็จะโดดไป7ปีแต่ผมก็ยัง อยากจะเห็นซีรีส์นี้ดำเนินต่อแล้วก็ได้เห็นกลุ่มตัวละครเด็ก6คนนี้ไปต่อ อาจไม่แน่นะอาจจะมีก็ได้ในอนาคตแล้วทำเป็นภาคใหม่เป็นไตรภาคต่อไปของหนังอะแล้วก็ทำในไทม์ไลน์เดียวกันแล้วก็เอาเด็ก6คนนี้ไปใส่เพิ่ม ซึ่งเวลาก็จะข้ามไปมากกว่านี้เนาะอีก7ปีเลย7หรือ8ปีนี่แหละ เด็กๆก็จะโตขึ้นกว่านี้คราวนี้เป็นผู้ใหญ่แบบสมบูรณ์แล้วอันนี้ก็ยังถือว่าวัยรุ่นอยู่เนาะใช่ก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วซีซั่นสุดท้ายเราก็มาเรียงภาคทั้งหมดที่เราชอบเลยดีกว่าไล่ตั้งแต่ภาค Camp Cretaceous เลยนะเอาแบบแยกดีกว่านะแยกภาคดีกว่าภาค Camp Cretaceous ก็ส่วนภาค Camp Cretaceous ภาค Chaos Theory ก็ส่วนภาค Chaos Theory เพราะว่ามันคนละแนวกันอะคือโทนเรื่องมันก็ต่างกันด้วยอันนี้มีความโตเป็นความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะสเกลเรื่องมันก็ดู ดูจริงจังขึ้นดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอันนั้นก็ยังเด็กจ๋าเลยกว่านี้นะตอนภาค Camp Cretaceous เราก็มาพูดถึง Chaos Theory ก่อนเลยให้เรียงลำดับความชอบเอาจากมากลงไปชอบน้อยสุดถ้าให้เลือกก็ต้องเป็นซีซั่นนี้อันดับแรกเลยเพราะไหนเป็นซีซั่นจบแล้วซีซั่นที่4นี้แล้วก็ไล่ลงไปเป็น3ชอบมาเป็นอันดับ2นะ แล้วก็ซีซั่น1ที่ชอบเป็นอันดับ3แล้วก็ซีซั่น2ผมให้ท้ายสุด ซีซั่น2รู้สึกว่าไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่รู้สึกว่าซีซั่น1ทำได้ดีกว่าก็ประมาณนี้ส่วนภาค Camp Cretaceous ตอนเด็กผมให้5ซีซั่น5ซีซั่นสุดท้ายจบอย่างอลังการกว่า ซีซั่น5แล้วก็ซีซั่น3แล้วก็ซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2ซีซั่น4สุดท้ายเลยนะซีซั่น4นี่ห่วยสุดอันนี้หลายคนวิจารณ์ยับนี่เรื่องลำดับความชอบทั้งหมดแต่ว่ายังไงก็ตามอย่างที่บอกไปเลยพูดย้ำ ตลอดว่าผมชอบทุกซีซั่นนั่นแหละชอบหมดที่เป็นซีรีส์นี้นะเพราะว่าแค่ดูตัวละครมันผูกพันอยู่แล้วอะดูไดโนเสาร์เรารักไดโนเสาร์อยู่แล้วเราชอบไดโนเสาร์มากๆแล้วเราก็ดันชอบตัวละครในเด็กพวกนี้อีกมันก็ฟินอยู่แล้วทุกครั้งที่ได้ดูไม่สนแล้วว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเอาจริงๆอะนะต่อให้มันจะทำแย่ผมก็ชอบอะก็ประมาณนี้นะครับหมดแล้วจริงๆนี่ถือว่ายาวมากแล้วนะจริงๆก็ยังไม่อยากจะจบเลยอะเพราะว่ามันมีให้พูดได้เรื่อยๆผมอยากพูดถึงซีรีส์นี้อีกเรื่อยๆเลยผมอยากทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์นี้อีกอะยังไม่อยากให้จบเลยอย่างที่บอกไปแต่ก็ตามนั้นนะมันต้องจบเท่านี้แหละแต่ก็จัดเต็มไปแล้วในคลิปนี้ใส่สุดไปเลยเราอาจจะไม่ได้มาพูดถึงซีรีส์นี้อีกแล้วก็ได้ในคลิปในช่องของเรานะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ซูโทเปียเข้าแล้วนะจริงๆซีรีส์เนี้ย Chaos Theory ฉายไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วจริงๆผมก็ดูตั้งแต่วันไม่ใช่วันแรกวันที่2มันฉายวันที่มันลงสตรีมมิ่งวันที่20นะแต่ผมดูวันที่21เพราะว่า20ผมไปดู Wicked มาแล้วก็20 21ผมก็ไป ดูเรื่องนี้แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำไม่ใช่ไม่มีเวลาผมขี้เกียจ <laughs> มัวติดเล่นอย่างอื่นไปหน่อยนะแล้วก็ไม่อยากทำลวกๆไงคืออยากมีเวลาทำแบบเนี้ยเวลาทำนานๆแล้วก็อยากทำให้มันดีอ่ะเพราะว่าเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วเราอยากจะทำออกมาดีๆอ่ะรอติดตามมือปืนกับซูโทเปียหนังเข้าโรงพรุ่งนี้เดี๋ยวรีวิวกันต่อเนื่องเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ